แค่นามรูปปฏิเฉทญาณนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องขยายไปไกลอย่างนี้น่ากลัวเลยนะแค่3ตัวก็หนาวแล้วว่างั้นเถอะ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นการเจริญสติสัมยา เฉพาะที่มาทำในคอร์สเนี่ย มันไม่พอหรอก มันไม่พอหรอก แต่ให้รู้วิธีให้ถูกต้องเท่านั้นเองว่ากำหนดอย่างนี้เคลื่อนอย่างนี้รู้อย่างนี้ให้มันชัดเจนถูกต้องนะ ที่จะกลายเป็นอารมณ์เนี่ย มันก็พัฒนามาจากเวทนาใช่ไหม เวทนามีกี่ตัว พอใจไม่พอใจแล้วเฉยๆสามตัวใช่ไหม สุขทุกข์แล้วก็อุเบกขา หรือ สุขะทุกขะอทุกขมสุขะ พอพัฒนามาเป็นโสมนัสโทมนัสอุเบกขาพัฒนาเป็นเรื่องจิตแล้ว ถ้าอยู่ในระดับกายเรียกว่าสุขทุกข์และอทุกขมสุข พอในระดับเข้ามาสู่จิตเรียกว่า โสมนัสโทมนัสอุเบกขา พอในระดับอารมณ์อะไรเกิดเป็นราคะโทสะโมหะ เห็นไหมที่เราสวดมาเมื่อกี้ราคังวาจิตตังสาราคังจิตตันติปชานาติ เมื่อจิตมีราคะก็ให้รู้ว่าจิตมีราคะ วีตาราคังวาจิตตังวีตาราคังจิตตันติปชานาติเมื่อจิตไม่มีราคะหรือเมื่อจิตไม่มีความรักความชอบความรักของใครก็ให้รู้ว่ามันไม่มี แต่ในชีวิตประจำวันเรารู้อย่างนี้ไหม ถ้ามันมีเนี่ยพอรู้ ใช่ไหมแต่ไม่มีเลยไม่อยากตามรู้มันเลยใช่ไหม ไอ้ตอนจิตที่ไม่มีความรักความชอบของใครมันเป็นยังไงนะ เราเคย ตั้งใจเจตนาดูมันจริงๆไหม ไม่หรอก ไอ้ตอนที่มันมีจริงๆเราก็ไม่ได้ดูว่าราคะมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ดูอย่างนี้นะ สอดสายหา วิธีตอบสนองเราทีเนี้ยจะโดยวิธีใดก็แล้วแต่ละแล้วแต่ปัญญาของคนเราทีเนี้ย เนี่ยปุถุชนทั่วไป แต่พอได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วมันมาเห็นแรงสั่นสะเทือน ว่าความรักความชอบของใครกระทบกายกระทบใจมันมีแรงสั่นสะเทือนขนาดไหน ระดับนี้ก็ถือว่าเป็นโสดาปัตติมรรคแล้วนะถ้าสามารถเห็นขนาดนี้นะ แต่ถ้ามันเอามันออกได้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีเลยแหละทีนี้เอามันออกได้ด้วยและตอนที่มันไม่มีก็รู้ภาวะจิตที่มันไม่มีราคะด้วย นะ ที่เราสวดเมื่อกี้ใช่ไหมว่าในหมวดจิตอันนี้ในระดับความเชื่อมต่อ ระหว่างกายไปสู่เวทนาและเวทนามาสู่จิต และ จิตมาสู่อารมณ์ใช่ไหม ทีนี้ระหว่างจิตมาสู่อารมณ์มันก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งมันไม่เป็น ความพอใจหรือไม่พอใจมันไม่เป็นความพอใจมันเป็นความไม่พอใจ ในชีวิตระหว่างวันระหว่างความรู้สึกพอใจไม่พอใจอันไหนมีมากกว่ากัน ไอ้หนู อันไหนมีมากกว่ากันเธอสังเกตไหม ฮะ ความพอใจกับไม่พอใจอันไหนมีมากกว่าในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็คงจะเป็นคนๆไปเนาะ แล้วแต่บางคนอาจจะคนที่เป็นเทวดาเนี่ยมีภพภูมิที่ดีเนี่ยจะมีความยินดีพอใจนี่มากกว่า แต่คนที่ภพภูมิเนี่ยเป็นอบายภูมิเนี่ยความไม่พอใจก็เยอะกว่าใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องมารู้ว่าเราคนอยู่ในภพภูมิไหน เราก็เช็คตัวเองได้ถ้าเรามีหงุดหงิดปฏิฆะอารมณ์เสียบ่อยๆแสดงว่าเรามาจากอบายภูมิ อารมณ์เดิมของเรานะ่ะ แต่เราเป็นคนมีความปีติยินดีพอใจ รักสวยรักงามความเพลิดเพลินอะไรได้ร่าเริงแจ่มใสได้ง่ายแล้วก็มาจากภพภูมิที่เป็น สุคติภูมิอาจจะเป็นเทวดาชั้นไหนมาเกิดอย่างนี้นะอันนี้มันมีที่ไปที่มานะจู่ๆเลยไม่มาเกิดอย่างนี้นะ มาเห็นหน้ากันเนี่ยจู่ๆฉันมาเกิด พ่อแม่อยู่ด้วยกันถ้าเกิดมาไม่ใช่อย่างนั้นนะกว่าเราจะมาปฏิสนธิในเนี่ยเรามาจากภพภูมิไหนอ่ะมันมี ใช่ไหมแล้วตัวนั้นมันถึงทำให้คนแตกต่างกันไงไอ้คนที่มาจากภพภูมิที่ดีมันค้าขายอะไรมันก็รวยมันก็มีความสุข ทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย แต่คนมาจากทุคติภูมิอบายภูมิ นอกจากไม่พออยู่พอกินหาแทบตายก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอีกอ่ะ อันนี้มันกรรมเขาสร้างมาแตกต่างกันอย่างนั้น อันนี้มันบอกที่ไปที่มานะไม่ใช่จู่ๆเลยจะมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราพบกันไม่ใช่บังเอิญหรอกมันจะต้องมีกรรมมีบุญอะไรสร้างร่วมกันมาทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นในจุดนี้เราก็จะต้องสาวไปถึง รากรู้ของมันว่าเราจะไม่สงสัยว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ชีวิตทำไมต้องเป็นอย่างนี้ก็คุณทำมาอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างนี้ได้ <laughs> ก็คุณทำมาอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนะ เราก็จะถ้าเรารู้ว่าเรารู้ภพภูมิของเรานี้เราก็มีการแก้ไขเกิดขึ้นใช่ไหม เนี่ยฉันทำทุคติมามากฉันไปเกิดในอบายปัจจุบัน ผลของอบายก็ยังติดตามฉันมาอยู่ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องรีบปฏิบัติธรรมฉันต้องขยันให้ทานขยันรักษาศีลขยันเจริญภาวนาฉันจะไปเกิดในสุคติบ้าง ไอ้คนนั้นมันทำอะไรนิดๆหน่อยมันก็รวยเอาเลยเอาไอ้เราทำแทบตายเป็นที่อีกต่างหากเนี่ยขาดทุนอีกต่างหากล้มละลายอีกต่างหากเนี่ยมันก็เกิดการ เปลี่ยนแปลงขึ้นมาใช่ไหมพัฒนาตัวเองขึ้นมา แต่คนที่มันยังไม่เข้ามาสู่กระแสของการมีศรัทธามีความเพียรในเรื่องของภาวนาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนภพภูมิของเขาได้ไหม ไม่มีเลยยากมากเลยแล้วแต่เหตุการณ์มันจะพาไป เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่สุดที่พระพุทธเจ้าท่านแนะนำก็คือให้ มีกัลยาณมิตร นะ การที่เราจะเปลี่ยนภพภูมิของเราได้มีเงื่อนไขอยู่สองประการ หนึ่งมีกัลยาณมิตรสองเราต้องมีปัญญาเรียกโยนิโสมนสิการบางทีเราพบกัลยาณมิตรมิตรดีมิตรถูกมิตรเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้วนะแต่เราไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านพูดหรอก เรามีแค่ครึ่งเดียวมีกัลยาณมิตรแต่เราขาดโยนิโสมนสิการขาดปัญญา ถึงพบก็ไม่มีความหมายอะไรดูไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อรุ่งสางขึ้นมา แสงทองที่ปรากฏในทิศใดเราถึงได้รู้ว่าทิศนั้นเป็นทิศตะวันออก ฉันใด นะ บุคคลผู้ได้พบกัลยาณมิตรและเกิดโยนิโสมนสิการเรากล่าวว่าบุคคลนั้นได้บุพนิมิตแห่งอริยมรรค ได้ต้นทางแห่งอริยมรรคเริ่มได้ต้นทางแล้ว นะ ฉะนั้นจะใช้คำว่าบุพนิมิตคือธรรมสองประการนี้ ก็คือกัลยาณมิตรและโยนิโสมนสิการ เสมือนกับแสงตะวันแสงเงินแสงทองเป็นบุพนิมิตของทิศตะวันออก นะดังนั้นเองการแสวงหากัลยาณมิตรและมาทำตนเองให้เกิด ปัญญาสามประการเนี่ยควรทำอยู่เสมอ ได้กล่าวได้ปัญญาสามประการคืออะไร หนึ่ง เมื่อพบกัลยาณมิตรแล้วจะได้ปัญญาสามประการคือหนึ่ง ได้ยินได้ฟังสอง ได้ทำความเข้าใจได้ถูกต้องสาม แล้วเอาไปลองทำดู นะลองทำดูได้ถูกก็หมายความว่านั่นเราเข้าสู่ทางอริยมรรคแล้ว แต่ถ้าหากว่าทำแล้วยังไม่ถูกก็ทำหลายๆครั้งเข้าข้อนี้ไม่เข้าใจข้อหน้าเข้าอีกข้อหน้าไม่เข้าใจเข้าอีก จนกระทั่งเราเอาไปทำในชีวิตประจำวันของเราเป็นน่ะ อันนั้นก็หมายความว่าเราก็เดินทางในอริยมรรคไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าบุคคลที่เข้าถึงความเป็นโสดาบันแล้วจะ ไม่ตกอบายไม่ไปนรก แต่จะมีทางที่จะเข้าถึง บรรลุธรรมในโอกาสต่อไปเนี่ยนะท่านประกันเอาไว้เลยนะ ถ้าท่านไม่แน่ใจขนาดนั้น คำสอนของท่านก็ไม่มีความอะไรความหมายอะไร เพราะฉะนั้นพอจะลำดับเป็นไหมโยมที่นั่งข้างหลังอะ ที่หลวงพ่อพูดพอจะลำดับเป็นนะ พอจะเข้าใจชัดไหม ที่นั่งก้มหน้าอยู่ก็นึกว่าหลับไปแล้วนั่นนะ <laughs> ลุกขึ้นยืนหน่อยสิไปนั่งก้มหน้าเสียเวลาทำไม หลวงพ่อกำลังเปิดหูเปิดตากับหลับตาเฉยเลยนะ เพราะนั้นเองเราจะต้อง พยายามศึกษาในเรื่องนี้ให้ชัด ถ้าศึกษาเรื่องนี้ไม่ชัดเนี่ยเราสงสัยตัวเองว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมก็เราสร้างมาอย่างนี้ แต่ถ้าเราจะ ดีขึ้นกว่านี้ได้ไหมได้ ต้องหาอะไร หากัลยาณมิตร หากัลยาณมิตรแล้วเนี่ยปัญญาต้องเกิดนะแต่ถ้าไม่ได้ทำให้เราเกิดปัญญากัลยาณมิตรนั้นก็ยังไม่แมทกับไอชะตากรรมของเราแหละ บางทีเราไปเจอกัลยาณมิตรดีๆแต่พฤติกรรมท่านใช้ไม่ได้เรายอมรับไม่ได้ทั้งที่ท่านไม่มีกิเลสแล้วนะ ไปแล้วเห็นหน้าเราด่าเราเฉยเลยอย่างเงี้ย <laughs> ทดสอบดูว่าคุณมีบารมีพอไหมที่จะฟังฉันในดวงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทนน่ะใช่ไหมเราก็ทนหน่อยใช้ความอดทนใช้ขันติ ใช้หิริโอตตัปปะเข้าไปช่วยนะ เพราะนั้นก็จึงอยากจะให้เราแต่ละคนเนี่ยได้เข้าใจเรื่องนี้เป็นหลักไว้ก่อน ส่วนจะทำได้ไม่ได้เนี่ย ก็ต้องไปเพิ่มศรัทธาและความเพียรเอา ศรัทธาเพิ่มได้อย่างไร นะ ก็พัฒนาศรัทธาที่มันเป็น สมมุติให้เป็นศรัทธาที่เป็นปรมัตถ์ พัฒนาศรัทธาที่เป็นโลกิยะให้เป็นศรัทธาที่เป็นโลกุตระ ตรงเนี้ยมันก็มีระดับของมันนะอันนี้คือความยากของมัน ศรัทธาที่เป็นโลกุตระก็คือมันเอาอาศัยวัตถุภายนอกเป็นที่ตั้ง ให้เกิดศรัทธา เชื่อวัดอย่างนี้ฉันเกิดศรัทธาเชื่ออาจารย์อย่างนี้ฉันเกิดศรัทธา ปฏิบัติรูปแบบนี้ฉันเกิดศรัทธาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งข้างนอกอันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาแบบสมมุติหรือศรัทธาที่เป็นโลกิยะปรารภสิ่งภายนอกเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส แต่ศรัทธาที่เป็น ปรมัตถ์เนี่ย ปรารภสัจจะธรรมเป็นที่ตั้งความเลื่อมใส มีสี่ประการหนึ่ง กรรมศรัทธา มั่นใจในการกระทำของตัวเองว่าเราทำได้ สอง ทำแล้วมันต้องเห็นผลชัดเจน ใช่ไหมถูกหรือผิดต้องพิสูจน์ได้ ว่าทำไปเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ต้องเห็นได้ด้วยตัวเองนะไม่ได้บอกอาจารย์บอกว่าอันนี้ผิดนะเธออันนี้ไม่ใช่นะเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ใช่นี่ยังปรารภอาจารย์อยู่ แต่ปรารภด้วยปัญญาของตัวเองว่าทำแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ทำไปตั้งนานไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยเห็นด้วยตัวเอง เรียกว่ากรรมวิปากศรัทธา แล้วอันที่สาม เมื่อทำไปแล้วเห็นว่าสิ่งนั้นมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้จริง <coughs> อาจจะเป็น <coughs> เปลี่ยนแปลงทางดีก็ได้ทางชั่วก็ได้นะแต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อันที่สี่ เชื่อมั่นว่าการกระทำทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เรา เลือกได้ นะ กรรมดีแล้วก็เลือกทำได้กรรมชั่วเราก็เลือกทำได้ แล้วอยู่ที่บ้านไม่ใช่กรรมดีเสมอไปบางทีก็ทำกรรมชั่วด้วยใช่ไหม เช่นว่าลูกมันไม่ฟังอย่างเงี้ยนะ ความมาที่ก็หวดเต็มที่เลยนะแต่อย่างมีสตินะ ก็ชั่วไหม แต่ทำไมต้องทำอ่ะ เนี่ย มันจำเป็นแต่จำเป็นต้องทำสามีไปมีเล็กมีน้อยอย่างเงี้ยนะจะปล่อยตามเรื่องตามราวเดี๋ยวเขาไปจริงๆแล้วก็ลำบากไม่มีใครมาดูแลเราใช่ไหมมันก็ต้องปรามกันบ้างแหละอาจจะปรามหนักปรามเบาแบบไหนแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน ถามว่าชั่วไหมก็ต้องชั่วแต่จำเป็นต้องทำ อาจจะขึ้นเข่าเขย่าศอกก็บ้างก็ไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> เนี่ยนี่คือ ชั่วบางอย่างเรารู้จักทำ แกงบางอย่างเห็นว่าโอ้โหพริกมันเผ็ดเหลือเกินอย่าใส่มันเลย เกลือนี่มันเค็มเลยอย่าใส่มันเลย แกงอร่อยไหม ไม่อร่อย พริกมันจะเผ็ดขนาดไหนก็ต้องใส่แต่ใส่แต่พอดีที่เรากินได้ เกลือจะเค็มขนาดไหน ก็ต้องใส่ใส่พอดีที่เราจะกินได้ อันนี้ก็เหมือนกัน สิ่งที่เป็น ที่เขาเรียกว่าไม่ดีนะ บางครั้งก็ต้องทำแต่ทำแต่พอดี